สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็ได้ปลาประมาณ130กว่าถ่าย ปลาชิ่งช่างหรือว่าปลากระตากของเรา ปลาชิ่งช่างปลาชิ่งช่าง มันไปคุยปลานั่นดอกเนาะขาเนาะ ปลาไผ่ปลาเนียนหมดเนาะ ข้าวกินข้าว กินข้าว ข้าวก็ทอดหมึกทอดปลาแกงปลาเช็คล่าเช็คล่า แกงปลาเช็คล่าผัดหมึกทอดไข่ไข่ต้ม หมึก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 ไข่ต้ม ทอดปลา แกงปลาแกง ปลาทอดไข่
ถอดเสื้อเสียเลยเนี่ยถอดเสื้อ ถอดไอ้มือนี่แรกก็ถอดมาดีเลยนี่
ผัด ต้มไข่ต้มไข่ แกงปลา ผัดหมึกผัดหมึกผัดหมึก
วางมาในบ้านเป็นนั้นครับ
ปลาแจ็คล่าปลาแจ็คล่าเนี่ยปลาแจ็คล่า ปลาแจ็คล่า20กว่าทาย ปลาแจ็คล่าปลาแจ็คล่าเนี่ย ปลาแจ็คล่าปลาแจ็คล่ากินข้าวกินข้าวปลาแจ็คล่า ปลาคาราบิวคาชาดีปลาชาดีปลาคาราบิว
จ้าจ้าจ้าตัวจ้าตัว
กินอร่อยปลาขนาดนี้ปลานี่ก็ทำปลากระป๋องก็ทำปลากระป๋อง
มันว่ามันเยอะมันนั่งเลย
ปลาชักลาปลาชักลา กินข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นคลิปแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ช่องทำมาหาแดก สวัสดีครับ